สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูสร้างอาชีพนั่นก็คือเมนูแซนด์วิชทอดไส้ทะลักนั่นเองค่ะ วันนี้แม่ซีจะทำให้ดูถึงหกหน้าด้วยกัน แล้วก็มีเคล็ดลับทำยังไงให้ขนมปังมีความกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทอดตัวขนมปังกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีขนมปังแผ่นนะคะ เราจะไม่ใช้หัวท้ายนะ สามารถทิ้งไปได้เลย หรือว่านำไปทำเมนูอื่นได้เลยค่ะ ตามมาด้วยแป้งทอดกรอบ แล้วก็สุดท้ายเคล็ดลับความกรอบอร่อยของเราก็คือ เกล็ดขนมปังตราอัมรินทร์ทิพย์นั่นเองค่ะ เรามาผสมแป้งกันเลยค่ะ แม่ซีใช้แป้งทอดกรอบตราอัมรินทร์ทิพย์นะคะ จะมีสองขนาดก็คือถุงละห้าร้อยกรัมถุงนี้ แล้วก็ถุงละ หนึ่งพัน กรัม วันนี้เราจะใช้ถุงละห้าร้อยกรัมหมดถุงเลยค่ะ เทลงไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆละลายนะ เนี่ยนะคะ ผสมให้ได้ความข้นประมาณนี้ค่ะ แม่ซีใส่น้ำเย็นจัดไปประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร กับแป้งทอดกรอบ ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ส่วนผสมสำคัญก็คือเกล็ดขนมปังตราอัมรินทร์ทิพย์จะมีขนาดถุงละ หนึ่งพัน กรัมนะคะ ผลิตจากขนมปังคุณภาพ เกล็ดสวยชุบติดง่าย ทอดแล้วกรอบฟู สีเหลืองทองสวย เราก็เทใส่ถาดไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นให้หยิบขนมปังขึ้นมาหนึ่งคู่ค่ะ ให้เสมอกันแบบนี้นะคะ เริ่มจุ่มแป้งด้านขอบก่อน ทั้งสี่ด้านเลย แล้วก็จุ่มตัวมันนะคะ พลิกกลับ หยิบขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำแป้งนิดนึงค่ะ วางลงไปบนเกล็ดขนมปังเลยค่ะ แปะๆด้านขอบก่อนนะคะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้ จัดการ คลุกเกล็ดขนมปังให้ทั่วค่ะ กดๆลงไปนิดนึงจะได้แน่นๆนะ กลับด้าน เรียบร้อยหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็ชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครทำขายเนี่ยสามารถชุบแบบนี้ไว้ตั้งแต่ที่บ้านแล้วก็ใส่กล่องปิดฝาไปทอดหน้าร้านได้เลยค่ะ มาทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอด เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง วอร์มน้ำมันให้ร้อน แต่ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ เนี่ยค่ะ มีฟองฟูขึ้นมาประมาณนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำขนมปัง ทอดได้เลยค่ะ ถ้าเกิดน้ำมันร้อนจัดอ่ะจะทำให้เกล็ดขนมปังมันไหม้ก่อนนะคะ รอให้เหลืองทีละด้านค่ะ ห้ามใช้ไฟแรงแล้วก็ห้ามใช้ไฟอ่อนไม่งั้นขนมปังจะอมน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ พออีกด้านเป็นสีน้ำตาลประมาณเนี้ย ก็พลิกได้เลยค่ะ แล้วก็ทอดให้เป็นสีเหลืองทองอีกด้านหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ลองดูนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ เป็นสีน้ำตาลเท่ากันประมาณนี้ก็ใช้ได้ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย นี่นะคะ ก่อนจะทอดกระทะถัดไปก็ช้อนเอาเศษขึ้นมาให้หมดนะคะ ไม่งั้นมันจะไปติดชิ้นอื่นได้ค่ะ แล้วก็ลงทอดได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของขนมปังที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะพักให้เย็นสนิท ในระหว่างนี้เราก็ไปทำไส้รอกันค่ะ สำหรับไส้แรกก็คือปูอัดไข่กุ้งนะคะ เราก็ใส่ปูอัดลงไป แม่ซีซื้อแบบเกรดซาชิมินะ แล้วก็เอามายีให้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ตามด้วยไข่กุ้ง และมายองเนสค่ะ บีบลงไปเลย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไส้ที่สองก็จะเป็นไส้ทูน่าสลัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นทูน่าในน้ำเกลือหรือว่าในน้ำแร่ก็ได้ เทน้ำออกให้หมดค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นผักรวมแช่แข็งนะคะ นำไปลวกแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วก็มายองเนสหรือว่าใครจะใช้เป็นครีมสลัดก็ได้ค่ะ วิธีการก็ ผสมลงไปเลยนะคะ ทูน่าสลัดหนึ่งกระป๋อง ผักสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ครีมสลัด คนให้เข้ากันค่ะ หน้าที่สามก็คือสลัดไข่ต้มนะคะ ก็จะมีไข่ต้ม เกลือป่น พริกไทยป่น แล้วก็ครีมสลัดค่ะ วิธีการทำก็ใช้ส้อมเนี่ยยีไข่นะคะ ให้ค่อนข้างละเอียดนิดนึง ละเอียดประมาณนี้ เราก็ปรุงรสด้วยเกลือป่น เล็กน้อยค่ะ หยิบมือเท่านั้นเอง พริกไทยป่นก็ เล็กน้อยเช่นเดียวกัน น้ำสลัดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ไส้ที่สี่ที่ห้าที่หก เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไส้ที่สี่ก็จะเป็นฝอยทองนูเทลล่า ไส้ที่ห้าหมูหยองน้ำพริกเผา แล้วก็ไส้ที่หก ไส้พิซซ่าก็จะมีแฮม แล้วก็ไส้กรอก ไส้กรอกเนี่ยหั่นเป็นแว่นบางๆ แฮมก็หั่นเป็นชิ้นเต๋านำไปลวกหรือว่าเข้าไมโครเวฟให้สุกอีกทีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซอสพิซซ่าสำเร็จรูปค่ะ ขนมปังของเราก็เย็นสนิทแล้ว กรอบมาก วิธีการหั่นหั่นได้สองแบบนะคะ จะหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้แนวทะแยงหรือว่าจะหั่นครึ่งแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ซีหั่นให้ดูทั้งสองแบบเลย ใช้มีดคมๆหน่อยนะคะ ตรงกลางมันก็จะพองๆแบบนี้ เราก็สามารถใส่ไส้ลงไปได้เลยค่ะ มาดูไส้แรกกันนะคะ ก็คือปูอัดไข่กุ้ง เราก็ใส่ลงไปได้เลย ให้ดูตุ้มๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยไข่กุ้งค่ะ เรียบร้อย ไส้ต่อไปค่ะ เดี๋ยวหั่นครึ่งนะอันนี้ ต่อไป ไส้ทูน่าสลัดค่ะ นี่นะคะ ตักใส่ลงไปเลย ไส้ต่อไปนะคะ สลัดไข่ค่ะ แม่ซีจะใส่ผักไปด้วย ผักกาดหอมนะ รองด้านในให้มันมีสีสันสวยงามค่ะ จากนั้นก็ตักสลัดไข่ลงไป ต่อไปก็ไส้ฝอยทองนูเทลล่านะคะ เราก็จะทานูเทลล่าลงไปก่อน จากนั้นก็โปะฝอยทองลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ไส้หมูหยองน้ำพริกเผานะคะ ทำเหมือนกันเลยกับไส้เมื่อกี้นะ แล้วก็ใส่หมูหยองลงไปค่ะ แล้วก็ไส้สุดท้ายไส้พิซซ่าค่ะ อันนี้คือซอสพิซซ่าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะใส่แฮมหรือว่าใส่ไส้กรอกอย่างเดียวก็ได้ แม่ซีใส่หมดเลยแล้วกันนะ บีบมายองเนสลงไป แล้วก็ตัวซอสพิซซ่านะคะ แซนด์วิชทอดไส้ทะลักของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าเขามีความกรอบขนาดไหนค่ะ ชิมชิ้นนี้ละกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวไส้มีความกลมกล่อมหอมมันนะคะ แล้วก็ที่ได้ยินเสียงไปก็คือความกรอบของขนมปัง มีความกรอบนอกนุ่มใน ซึ่งตัวความกรอบก็ได้มาจากเกล็ดขนมปังตราอัมรินทร์ทิพย์ กรอบอร่อยนานนานการันตีคุณภาพโดยครัววังทิพย์ หากใครสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ร้านค้าออนไลน์หรือ TikTok Shop ค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ